สวัสดีครับมาพบกับ YouTube ช่องทางรถไถคนจนอีกแล้วนะครับวันนี้มาอยู่กับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับวันนี้อัปเดตนะครับวันอังคารนะครับที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนะครับเวลาประมาณ แปดโมงกว่าๆนะครับเนาะก็ร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับยังมีสินค้าให้ เอฟ ซี เลือกชมทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับเนาะก็มาเปิดหัวก็ด้วยโครงสยามคูโบต้า เอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่ง เกียร์กลางนะครับสวยๆเลยนะครับมาพร้อมกับ ล้อเหล็กโย่งเลยนะครับ หรือจะเป็น ดี ไอ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับสวยๆนะครับ ตัวนี้พี่ชัยยึดเข้าเยอะเลยนะครับเนาะมาเลือกมาดูชมกันได้เลยนะครับโครงสยามคูโบต้า เอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่ง เกียร์กลางนะครับสภาพเดิมๆนะครับพร้อมล้อโย่งนะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับหรือจะเป็นในด้าน ดี ไอ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับเดิมๆนะครับตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน บาทนะครับ โครงกระทิงแดง เค เจ็ดสอง นะครับสวยๆนะครับตัวละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับคูโบต้า อี ที หนึ่งร้อยสิบ นะครับเดิมๆนะครับตัวละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ หรือจะเป็นในด้านสายยันมานะครับ ยันมาหนึ่งร้อยห้านะครับสวยๆนะครับเครื่องสามเดือนนะครับตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นหกพัน บาทนะครับ โครงสยาม เอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่ง เกียร์กลางนะครับแปลงลูกเตะเรียบร้อยนะครับเนาะพร้อมล้อจอบนะครับล้อใหม่นะครับเนาะแปลงลูกเตะเรียบร้อยนะครับมีรับประกันให้ เอฟ ซี พี่ชัยเลยนะครับตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับพร้อมล้อจอบใหม่เลยนะครับหรือจะจะเป็นในด้าน อาร์ ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ดี ไอ นะครับ อาร์ ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า พัททันเดอร์นะครับตาสีฟ้านะครับ เอฟ ซี นะครับสภาพสวยๆเดิมๆเลยนะครับตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน บาทนะครับ โครงกระทิงแดง เค เจ็ดสอง นะครับหรือจะเป็นในด้าน ดี ไอ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับโครงลุ่งเพชรนะครับ สวยๆทั้งนั้นนะครับสายยันมาสายคูโบต้านะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับโครงมุ้ยเล้งบางนานะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ดี ไอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เดิมๆนะครับ อาร์ ที เก้าสิบ นะครับหรือจะเป็นในด้าน อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ นะครับไดเล็กนะครับ สวยๆนะครับสภาพสวยๆเลยนะครับ สนอกสนใจสินค้าตัวไหนนะครับกิ้งกลางโทรสอบถามพี่ชัยได้เลยนะครับเบอร์โทรพี่ชัย ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เก้า สาม สี่ หนึ่ง นะครับร้านพี่ชัยตั้งอยู่ที่อำเภอไทรงามจังหวัดกำแพงเพชรนะครับเนาะ ยันมาร้อยห้า ร้อยสิบห้า สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับมาดูฝั่งนี้ต่อนะครับ นี่เป็น อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ พัดตาโตนะครับเนาะสวยๆเลยนะครับตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ โครงกระทิงแดง เค เจ็ดสอง นะครับตัวละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ แอล เอ็ม หนึ่งร้อยสิบห้า เจ้าโลกนะครับสภาพเดิมๆนะครับ สองหมื่นสองพัน บาทนะครับ โครงลิงลมสายฟ้านะครับตัวละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับตัวนี้จะเป็นสีรถยนต์เลยนะครับสวยๆนะครับสีเขียวสีเขียวอ่อนนะครับ อี ที หนึ่งร้อยสิบ นะครับตัวละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ ดี ไอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เข้ามาหลายตัวเลยนะครับเนาะ เอฟ ซี มาเลือกชมกันได้เลยนะครับ ดี ไอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เดิมๆนะครับสภาพสวยๆนะครับ นิ่มเลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ชัยจะให้ เอฟ ซี ติดให้ฟังสักตัวหนึ่งอ่ะ ต้นต้นต้นมาติด ดี ไอ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัวนี้ให้ฟังหน่อยสิลูกอ่ะเดี๋ยว เอฟ ซี ดูนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องโครงยึดนะครับ เอฟ ซี มาเลือกชมกันได้เลยนะครับ ดี ไอ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับสภาพเดิมๆนะครับเครื่องไม่เคยได้รื้อได้เปิดนะครับ โครงนกนะครับนกเดิมๆนะครับสภาพสวยๆเลยนะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับพร้อมล้อยางอ่ะลองติดให้ฟังหน่อยสิลูก อ่า สภาพเดิมๆสวยๆแล้วครับในนิ่มๆเลยนะครับเนาะ เป็นเครื่องโครงยึดเข้าร้านนะครับเนาะ สวยๆทั้งนั้นเลย โอเคนะครับต้นโอเคมาเลือกมาดูชมกันได้เลยนะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับเนาะ ส่วนในด้าน เครื่องโครงนะครับ มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับเนาะ คูโบต้า อี ที แปดสิบ ยันมาหนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยสิบห้านะครับ อี ที หนึ่งร้อยสิบนะครับ ตัวนี้สวยนะครับเช็คสภาพใหม่นะครับคูโบต้า อี ที หนึ่งร้อยสิบ ตัวนูนนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวนูนนะครับ เอฟ ซี นะครับ คูโบต้า อี ที หนึ่งร้อยสิบ ตัวนูนนะครับมาพร้อมกับสีน้ำเงินอ่อนๆนะครับเนาะตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับโครงกระทิงแดงนะครับหรือโครงช้างเหล็กนะครับ สวยๆนะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ พัททันเดอร์นะครับเนาะ ตาใหญ่นะครับเนาะมาพร้อมกับโครงสยามคูโบต้านะครับพัดบวกนะครับ คัดมือนะครับ เครื่องหลุดมาหลายตัวเลยนะครับเนาะมาเลือกมาดูชมกันได้เลยนะครับหรือจะเป็นในด้านโครงราคา ห้าพัน หกพัน นะครับเนาะร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับยังมีให้ เอฟ ซี เลือกชมทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับเนาะหรือจะเป็นด้านรถอีแตนนะครับคันละ สามหมื่น บาทนะครับสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ โครงเครื่องพี่ชัยเยอะนะครับในร้านนะครับเนาะสนอกสนใจสินค้าตัวไหนนะครับกิ้งกลางโทรสอบถามพี่ชัยได้เลยนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เก้า สาม สี่ หนึ่ง นะครับ ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี จากจังหวัดสิงห์บุรีนะครับเนาะที่ไปส่งเมื่อวานนะครับสั่งปิดโครงไปตัวหนึ่งนะครับพี่ชัยก็ไปส่งด้วยตนเองเลยนะครับเนาะก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี นะครับบอกดูพี่ชัยหลายรอบแล้วนะครับเนาะ วันนี้ก็เลยถือโอกาสได้สั่งกันเลยนะครับ ข้าวปลานาน้ำช่วงนี้ก็ เอฟ ซี ก็ทำใจหน่อยนะครับเนาะ แถวบ้านพี่ชัยก็สามเกียนหมื่นนะครับ เกียนละสี่พันกว่าบาทนะครับ ถ้าแก่งๆสวยๆเลยก็ห้าพันถึงหกพันนะครับเนาะก็แถวบ้าน เอฟ ซี เท่าไหร่กันบ้างนะครับก็ ลองคอมเมนต์มาหาพี่ชัยได้นะครับเนาะมาบอกเรากล่าวกันฟังนะครับขุบถาดนะครับยาวเมตรแปดสิบนะครับขุบซิ่งนะครับมีตัวปรับพร้อมนะครับ นี่ตัวปรับพร้อมนะครับ พี่ชัยขายตัวละ แปดพัน บาทนะครับ เอฟ ซี พี่ชัยนะครับอย่าลืมนะครับพี่ชัยทำเองนะครับขุบถาดล้อซิ่งนะครับวงอะไรขอบอะไรนะครับตั้งห้าใบหกนะครับสั่งพี่ชัยได้เลยนะครับ เอฟ ซี พี่ชัยพี่ชัยให้ตัวละ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับเนาะขุบซิ่งนะครับยาวเมตรห้าสิบเมตรแปดสิบมีนะครับเนาะหรือจะเป็นด้านยางเปอร์เซ็นต์นะครับ ยางเปอร์เซ็นต์สวยๆเลยนะครับกระทะซิ่งนะครับ เอฟ ซี นะครับกระทะซิ่งนะครับ พี่ชัยให้ เอฟ ซี พี่ชัยนะครับ ใครไวใครได้นะครับยางเปอร์เซ็นต์คู่นี้นะครับพร้อมกระทะซิ่งนะครับ สี่พัน บาทนะครับ มาได้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ YouTube ช่องทางรถไถคนจนอ๋ออย่าลืมนะครับผ่านไปผ่านมาก็แวะมา ชิมอาหารตามสั่งพี่ชัยได้เลยนะครับเนาะ ก็เปิดเหมือนเดิมนะครับเปิดเหมือนเดิมนะครับก็ดูแลรักษาสุขภาพกันให้ดีนะครับเนาะแถวบ้านพี่ชัยก็น้ำท่วมแล้วนะครับ เอฟ ซี บ้านบ้าน เอฟ ซี น้ำท่วมกันบ้างหรือเปล่านะครับ ก็ อาหารตามสั่งก็ยังขายเหมือนเดิมนะครับเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีนะครับเราก็ต้องเข้าใจนะครับ ตอนนี้ก็ดูแลรักษาสุขภาพกันให้ดีนะครับเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนตกนะครับพี่ชัยก็เป็นห่วง เอฟ ซี พี่ชัยทุกคนเลยนะครับแต่ถ้าอยากได้เครื่องโค้งถูกๆเลยนะครับพี่ชัยกระซิบบอกได้เลยว่าต้องมาร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับถ้ามาไม่ถูกยังไงก็จับ จี พี เอส มาร้านพี่ชัยได้เลยนะครับเนาะ อย่างว่าแหละครับ เอฟ ซี เนาะชีวิตคนเรามันก็ดำเนินต่อไปนะครับข้าวจะถูกจะแพงยังไงมันจะถูกยังไงนะครับลูกชาวนานะครับกระดูกสันหลังของชาตินะครับมันก็ ถ้าไม่ทำนาก็จะทำอะไรกินกันล่ะ เอฟ ซี เนาะ เพราะไม่มีรายได้อย่างอื่นแล้วนี่เนาะมันก็ต้องทำนากันอยู่แล้วนะครับ ก็ วอนผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคนเลยนะครับขอให้ข้าวเกียร์ละหมื่นเหมือนเดิมได้ไหมนะครับ เอฟ ซี ว่าเป็นไปได้ไหมที่ว่าจะเกียร์ละหมื่นนะครับ พี่ชัยคิดว่าน่าจะเป็นไปได้นะครับเนาะ ถ้า <coughs> รัฐบาลเขาช่วยเหลือนะครับ ก็ สนอกสนใจเครื่องโครงนะครับก็มาดูร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามได้เลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับ YouTube ช่องทางรถไถคนจนนะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ